เริ่มต้นวันใหม่อย่างมีพลังกับสามสิ่งนี้นะคะหนึ่งตอนเราลืมตาตื่นขึ้นมาให้เรายิ้มรับแล้วก็บอกไปเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉันฉันจะเจอแต่เรื่องราวดีๆอย่าไปใช้อารมณ์แบบว่าเฮ้ยไม่อยากจะตื่นเลยไม่เอาเลยไม่อยากไปทำงานเลยท้อแท้เฮ้อแล้วก็เฮ้อไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะคะให้เราฝึกยิ้มก็ได้ฝึกบ่อยๆค่ะเดี๋ยวมันจะชินเองยิ้มแล้วก็บอกไปเลยว่าวันนี้วันนี้ดีที่สุดนะคะเราจะได้รับแต่เรื่องราวดีๆอวยพรให้ตัวเองแต่เช้าไปเลยนะคะข้อที่สองอย่าเพิ่งจับโทรศัพท์หรือเปิดดูข้อข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องราวลบๆนะคะถ้าจะเปิดดูจริงๆก็ให้เปิดดูคลิปดีๆหรือเพลงบรรเลงที่เป็นเพลงคลาสสิกที่เพิ่มพลังให้เราได้หรือเป็นคำพูดพลังงานบวกๆจากใครที่โพสต์มาก็ได้อะไรแบบนี้นะคะแต่อย่าเพิ่งไปเสพเรื่องราวลบๆนะจ๊ะสามตั้งจิตก่อนออกจากบ้านว่าวันนี้เราปรารถนาให้เราเจออะไรเช่นถ้าเราจะไปทำงานก็ตั้งจิตไปเลยว่าวันนี้ฉันไปถึงที่ทำงานฉันจะเจอแต่คำชมจากเพื่อนจากเจ้านายหรือวันนี้ฉันออกไปทำงานฉันจะเจอแต่ความสุขความสนุกกับงานของฉันหรือถ้าจะออกไปค้าขายไปขายของก็บอกไปเลยว่าวันนี้จะมีแต่ลูกค้ามาเหมาฉันแน่เลยฉันขายดีแน่เลยเพราะฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองลองเอาเทคนิคแบบนี้ไปใช้กันดูนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mindset สร้างรวย by krunoksuai ด้วยนะคะ ครูนกจะทำคลิปดีๆมาส่งพลังใจให้กันในทุกๆวันเลยค่ะ